ในป่าอันอุดมสมบูรณ์ทางภาคตะวันออกของทวีปเอเชีย มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ มาอาศัยอยู่รวมกันอย่างมีความสุข ไม่มีผู้ล่าไม่มีเหยื่อ มีลูกช้างเกเรตัวหนึ่งชื่อตาต้า พ่อของตาต้า เป็นหัวหน้าโขลงฝูงใหญ่ที่สุดในป่านี้ ทำให้ตาต้าเอาแต่ใจชอบแกล้งสัตว์ตัวอื่นๆ
สนุกจังเลย ได้แกล้งปลาตะเพียน ข้าจะพ่นน้ำใส่แล้วนะ
ต่อมามันก็เดินมาแกล้งลูกนก
ลูกนกน้อยไร้เดียงสาเอ้ย รอแม่เจ้ามาแล้วนะข้าไปล่ะ
โอ้ยอ ใหญ่แต่ตัวหัวใจเท่าเม็ดงาจริงๆ มาแกล้งเด็กอย่างพวกฉัน
องุ่นอร่อยจังเลยหวานด้วย ดึงเลยละกัน
ตาต้าลูกรัก การที่ลูกเกเรไปวัน ๆ มันไม่ใช่ผลดีนลูก ลูกเป็นถึงลูกหัวหน้าโขลงนะ เดี๋ยวเค้านินทาถึงพ่อแม่ได้
เช้าอันสดใส เสียงนกร้องเจื้อแจ้วไพเราะ ตาต้าก็ออกมาเดิน เล่นตามเคย ทันใดมันเห็นหมูป่า
หมูป่าหากินแต่รากไม้ โย่โย่
ถึงเรากินรากไม้ แต่สิ่งที่เรากินมันคือสมุนไพรนะ
ขณะนั่งพัก ตาต้าเหลือบไปเห็นงูตัวหนึ่ง
ขณะนั่งพัก ตาต้า เหลือบไปเห็นงูตัวหนึ่ง งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา ตาต้ากำลังล้อเลียนงู
เจ้าช้างขี้กระตือกแปะ วันวันไม่ทำอะไรเอาแต่แกล้งสัตว์น้อยใหญ่
วันนี้ไม่สนุกเลยกลับไปหาพ่อดีกว่า
ตาต้าบ่น เพราะวันนี้มันได้แกล้งสัตว์มากพอแล้ว ขณะกลับมันเห็นจอมปลวกและก็ได้นั่งทับจอมปลวก จนพังและปลวกตายไปหลายตัว ตาต้าก็นั่งหัวเราะสะใจ หัวหน้ามดคันไฟนัดลูกบ้านมาชุมกัน หารือถึงเรื่องช้างเกเร
งั้นเอาตามแผนนี้นะ ฉันว่ามันต้องเป็นแผนที่ดีที่สุด
วันนี้ตาต้าก็ออกมาเที่ยวเล่นแกล้งสัตว์เหมือนเดิม แต่มันยังไม่ทันระวังภัยจะมาถึง
วอหนึ่งช้างเกเรมาแล้ว ไปยังวอสองอีกสิบนาทีเปลี่ยน
ทำไมมันเงียบแปลกแปลกจัง
มาแล้ว เจ้าลิงน้อยส่งเสียงกระซิบให้ทีมงานรู้
ตาต้าเดินเข้ามาในป่าลึกเพื่อแกล้งสัตว์ที่มันเจอ แต่มันต้องแปลกใจ เมื่อไม่มีสัตว์ไหนให้แกล้งเลย พวกมดแดงพากำลังรุมกัดช้างเกเร แต่พวกมันไม่ได้กัดนะ เพราะว่ายังไงผิวหนังช้าหนา มันพยายามเข้าไปในรูหูของช้าง มีมดตัวกระนึ่งมันเข้าไปได้สำเร็จ
เจ้าช่างเกเร ถ้าเจ้าไม่หยุดที่จะแกล้งผู้อื่นข้าจะร้องเพลงเต่าหงอย ใส่หูเจ้า จนเจ้าปวดแก้วหู หูหนวกนะ
ตาต้าทรมานมากเพราะเสียงก้องในหูมันทรมานมาก จนนึกถึงสิ่งที่มันทำไว้กับสัตว์ๆก็คงเจ็บปวดแบบนี้
ฉันไม่ทำแล้วจ้า ฉันขอโทษ สำนึกผิดแล้วจ้า
มดแดงได้ออกจากหูตาต้าและปล่อยตาต้าไป ขณะที่เดินกลับบ้านตาต้าเสียใจมากเป็นช้างเกเร ขณะกลับตาต้าเจอเสือผอมกำลังจ้องตาไม่ขยับเลย มันเป็นเสือถิ่นอื่น
มาให้ข้ากินซะดีๆ
ทันใดช้างก็ร้องเสียงดังลั่นป่า สัตว์ทุกตัวได้วิ่งมาช่วยตาต้าทันที
ไปเลยนะผู้บุกรุก เจ้าไปเลยนะ ยีราฟพูด
เสือผอมมันรีบวิ่งไปโดยเร็ว
ขอบคุณมากๆนะที่ช่วยเราไว้ ขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมานะ
ไม่เป็นไร ต่อจากนี้ไปเราคือเพื่อนกันนะ ยีราฟกล่าว
คติสอนใจเรื่องนี้อย่าดูถูกคนที่ตัวเล็กกว่า เพราะคนตัวเล็กกว่าอาจทำอะไรที่เหนือความคาดหมายของเราได้